ล่อยให้ทำงานก็ยังมีอำนาจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ปล่อยให้ทำงานก็ไม่มีอำนาจ
สถานการณ์ร้อนการเมืองช่วงนี้กลายเป็นเรื่องของนิติสงครามรุมเร้าระบอบทักษิณไปถึงรัฐบาลเศรษฐาจากสามคดีร้อนๆที่ต้องลุ้นกันว่านายใหญ่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายกนิเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ทั้งคดีที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรจากการที่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เป็นการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่เป็นโซ่ตรวนมัดทักษิณตามด้วยคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง สี่สิบ สวยื่นร้องนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีเหตุมาจากการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งๆที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากนายพิชิตเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลาหกเดือนในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลกรณีถุงขนมสองล้านบาทเป็นบุคคลที่กระทำการอันไม่ซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญพร้อมทั้งสั่งให้นายกเศรษฐายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องต่อด้วยคดีร้อนๆวงการสีกากีที่เกี่ยวเนื่องกับนายกนิดกรณีรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรมีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรออกจากราชการเสนอมายังนายกเศรษฐาและเรื่องนี้สำนักคณะกรรมการกฤษฎีกามีบันทึกความเห็นกรณีการให้ออกจากราชการไว้ก่อนของบิ๊กโจ๊กนายกต้องนำความกราบบังคมทูลให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งแต่กระบวนการต่างๆได้ดำเนินการมาอย่างถูกต้องแล้วหรือไม่ซึ่งเป็นประเด็นปัญหาเผือกร้อนของนายกนิดเช่นกันขณะเดียวกันคดียุบพรรคก้าวไกลก็เข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ค่ะถือเป็นชนวนร้อนที่ต้องจับตาเช่นเดียวกันสืบเนื่องจากกรณีคำร้องของกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นคำร้องกรณีอันมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะการกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อมาดูคดีของทักษิณทีมอัยการสูงสุดได้ตั้งโต๊ะแถลงคำสั่งฟ้องทักษิณส่งศาลอาญาฟันผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พ่วงด้วยพรบคอมพิวเตอร์ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แต่ทักษิณโชเหลี่ยมไม่มาตามนัดยื่นใบรับรองแพทย์อ้างป่วยโควิดขอเลื่อนไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนแต่อัยการสูงสุดพิจารณาแล้วอนุญาตและนัดฟังคำสั่งฟ้องครั้งใหม่ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนเวลา เก้าโมงเช้าก่อนส่งศาลอาญา นี่ถือเป็นเกมยื้อเวลาเพื่อหาทางปลดโซ่ตรวน เพราะตอนนี้ใครๆก็รู้ว่านายทักษิณคือนักโทษอยู่ระหว่างพักโทษ แต่กลับ no สน no care เดินตัวเฉิดฉายเดินซ้ายแบบฉ่ำๆเป็นนักโทษเทวดา เพราะเหมือนจะได้รับอิสรภาพแบบล้นหลาม ไม่เหมือนนักโทษคนอื่นๆ ไม่สำนึกเลยว่าตัวเองได้รับโทษอยู่ จนใครต่อใครเห็นแนวทางของการฟื้นระบอบทักษิณทำเอาหลายฝ่ายโดยเฉพาะขั้วที่เคยโค่นระบอบทักษิณถึงกับปวดใจ เกมนี้จึงเป็นเกมที่หลายคนมองว่าเป็นการสั่งสอนทักษิณแต่แนวทางของทักษิณเองก็เตรียมที่จะไปฟังคำสั่งฟ้องอัยการสูงสุดในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ตามนัด จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอน ซึ่งต้องรอลุ้นศาลจะมีคำสั่งให้ประกันตัวหรือไม่ ถ้าดูบริบทแนวทางคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน ลูกเกดนางสาวชลธิชาแจ้งเร็ว สสปทุมธานีเขตพรรคก้าวไกล โดนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างได้รับการประกันตัว โอกาสนี้จึงเป็นสัญญาณบวกกับทักษิณที่อาจจะกลับไปโดนคดีแบบเท่ๆ แต่ไม่ติดคุกเหมือนเดิม แต่ยังคงต้องเดินหน้าสู้คดีกันต่อไประหว่างนี้ก็มีช่องทางรอดเช่นกัน นั่นคือการนิรโทษกรรมที่คณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญได้พิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรม สภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายชูศักดิ์สิรินิลสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นประธาน ที่พยายามผลักดันให้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมเข้าเป็นคดีการเมืองด้วย ซึ่งเรื่องนี้ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล น่าจะเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีเสียงของพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่เห็นด้วยตอนนี้ดูแนวโน้มทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าไปอย่างไร แต่ที่แน่ๆ มีแนวทางในชั้นกมธ.ศึกษาพิจารณาพรบนิรโทษกรรม ซึ่งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล เห็นด้วยให้นิรโทษกรรมแบบเหมาเข่ง โดยรวมคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไปด้วย และเห็นอยู่แล้วว่าคะแนนน่าจะเกินครึ่ง แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไป เพราะอย่าลืมว่าปมร้อนนิรโทษกรรมเคยโค่นรัฐบาลมาแล้ว หากเดินหน้าแบบโนสนโนแคร์พลังประชาชน อาจจะกลายเป็นการปลุกไฟความขัดแย้งรอบใหม่ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามวิบากกรรมของรัฐบาลเศรษฐาภายใต้ปีกของทักษิณยังมีโซ่ตรวนของนายกเศรษฐาที่กำลังจะกลายเป็นปมร้อนเขย่าการเมืองดูจากรายชื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็พอรู้มีใครบ้างเป็นสายแข็งปิดประตูการล็อบบี้ที่สำคัญพรรคเพื่อไทยมีจุดอ่อนเรื่องทีมกฎหมายจึงต้องมาเชิญเนติบริกรอย่างอาจารย์วิษณุเครืองามเข้ามาเป็นที่ปรึกษานายกด้านกฎหมายและระเบียบปฏิบัติราชการมอบหมายห้าอำนาจหน้าที่มาสแกนขันน็อตข้าราชการเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญและเร่งด่วนของรัฐบาลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะหลายฝ่ายมองโซ่ตรวนเรื่องของการตั้งนายพิชิตว่าจะไปถึงจุดเสี่ยงที่อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนนายกหากนายกเศรษฐาทวีสินพลาดพลั้งถูกสอยตกเก้าอี้จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวมองหานายกคนต่อไปของพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นอิงแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่พ่อโดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ประสบการณ์ยังน้อยไม่แข็งกล้าพอ ตามรูปเกมต้องเซฟเอาไว้ก่อนที่เหลือตอนนี้ดูจะมีแต่นายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยซึ่งหวยจะไปออกตรงนั้นหรือไม่เพราะท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลเรียกว่ายังอยู่ในแถวและต่างรู้ดีว่าสงครามครั้งต่อไปคือต้องสู้กับเด็กที่คะแนนกำลังพุ่งไม่หยุดแม้จะมีคดียุบพรรครออยู่แต่กลับยิ่งโกยใจคนรุ่นใหม่เพราะการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมายังไม่ปรากฏผลที่ชัดเจนนายกเศรษฐายังออกมายอมรับเองเลยว่าผลงานยังไม่เป็นที่น่าพอใจของประชาชนงานหนักรัฐบาลชุดนี้นอกจากจะต้องสู้งานคดีร้อนๆที่เป็นโซ่ตรวนการเมืองแล้วเป้าหมายหลักอีกอย่างหนึ่งนั่นคือการสร้างผลงานที่ต้องรีบปั่นให้เกิดผลโดยเร็วที่สุดก่อนวิกฤตศรัทธาจะถาโถมซัดต้นทุนที่เคยมีหายไปแบบไม่เหลือซาก